ครับเสียง สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะครับผม วันนี้นะครับเราจะพา ยักษ์น้อยนะครับผม ไปโชว์ให้นักเรียนนักท่องเที่ยวได้ดูนะครับผม มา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  นานๆได้ออกงานทีก็จะตื่นเต้นหน่อยนะครับผม <laughs> อ่าจุ๊บกล้องเลยเร็ว อ่ะมาเลยครับตากล้อง เดี๋ยวนักเรียนรอแล้วมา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  อ่าเดินไปก่อนเลยครับเอ้า เดินไปหน้าช้างเลยอ่ะก้อย มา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  มา ไม่รู้เด็กนักเรียนจะมาเยอะหรือเปล่านะครับวันนี้มีช้างกี่เชือกบ้างนะครับ วันนี้ยักษ์น้อยแต่งรอเลยนะครับผม ไปรับนักท่องเที่ยวนะครับผมโชว์นะครับโชว์ตัวครับผม ให้เด็กๆได้ถ่ายรูปนะครับ เออ ตื่นเต้นครับตื่นเต้นมามามา มาเร็วมามา มา มามาลูกมา อ่าเดิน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  เออ วนสูง สูงว่าไงเนาะวนสูงวน วนสูง วนสูงไหม สูงสูงเออสูงวนสูงเออ อ่าไปเลยครับอ๋อ เออ ตื่นเต้นแล้วลูกวันนี้ <laughs> จะไปรับอ่าเด็กนักเรียน มาเที่ยวชม ช้างที่นี่นะครับ โอ้ย โอ้ย โอ้ยเอาเอาเอา เอา อ่าจริงนะ เออลงงานนี่ลงงานเออ อ่า กำลังจะมุ่งหน้าไปนะครับมีช้างกี่เชือกบ้างเนาะวันนี้เนาะ โอ้ย เล่นใช่ไหม แต่งรอครับแต่งรอ แต่งรอครับบารมีวันนี้ มา โอ้มองเห็นแล้วครับ มา โอ้ย
สวัสดีครับผม ครับผมทองเพชรเชิญเลยครับผมเชิญ
กินหรือยัง
ยังนะครับยังนะครับมีนะครับผม
ฮะ
โอ้นี่นะครับนี่เหรอช้างสุวรรณสา
ครับผม
โอ้โห
อันนี้บารมีครับบารมี
ใจดีมากครับ เอ้าเอ้ยมีบ่
ครับผม
น่ารักมากเลยครับน่ารักมากเลยครับ
เอา เดี๋ยว
ลุงป้าสวัสดีครับ เอฟ ซี ครับผมวันนี้มารับนักเรียนนะครับผม
ครับ
ไม่ได้มาเรียนสองวันแล้วครับ
รายได้กำลังดีครับ
โอ้ บริการกับข้าวครับผม
สวัสดีเก้าเก้าสวัสดีครับพ่อไหวครับผม
หยอกน้องใหญ่เลยครับ แต่งตัวโคตรหล่อเลยครับบารมีครับ
จัดให้นะครับย่านอนจาก
เอาคุยมาได้ไงเนี่ย
ครอบครัวทองเพชรเรานะครับ
หักลำหักลำ
ย่านอนจากครอบครัวทองเพชรเรานะครับ
ครับ ครับผม
มอบให้ ชาวช้างเราทุกเชือกนะครับ
ขอใจนี้ครับผม
โอ้ยมอบยาอย่างเดียวนะครับต้องมอบสตังค์ด้วย
เรามองตังค์ดีกับเขาเลยครับ
มอบสตังค์ด้วยครับ ถึงจะน่ารักครับผม
ยังยังครับยังยังรายได้ยังไม่เข้าเลยครับวันนี้
มอบแต่ยาอย่างเดียวนะมอบสตังค์ด้วยครับ
รายได้ยังไม่เข้าเลยครับวันนี้
โอ้บารมีตื่นเต้นนะครับวันนี้ ตื่นเต้นมากครับได้มา
ครับก็
โชว์ตัว
ขอขอบคุณปันไว้มากครับผมเตรียมมือให้ครับผม
โชว์ตัวให้เด็กนักเรียนได้ดูนะครับผม
โอ้ยมีสร้างมีครบเลย
โอ้ตอนนี้ เรากำลังปล่อยให้
สร้างงานนี่สร้างโด
บารมี เข้าไปเล่นกับ น้องทองเพชรนะครับผม ไปถูคุณแม่เขาใหญ่เลยนะครับน่ารักมากเลยครับ โอ้ชุดขาดหมดแล้วครับ
จิจิ ชุดนะครับ
มามามาดูแม่ช้างครับเข้าดูแม่ช้างหน่อย เข้าดูแม่ช้างหน่อยครับ
โอ้ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรรับประกันคุณภาพแล้วครับผม
มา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  ขาดหมดครับอย่างนี้เอา โอ้เอา วันนี้เล่นด้วยกันนะครับผม มาสร้างรอยยิ้มให้เด็กๆครับวันนี้ครับเอานี่ เอานี่แม่
น่ารักมากครับบารมีครับน่ารักมากครับผม ลำไยก็มีบริการนะครับลำไยครับผม
ดีมากครับผม โอ้ยเดินทาง
เล่นใหญ่เลยครับมาแล้วครับ
มาแล้วครับ
โอ้
มาฝั่งนี้เลยครับ
อ่าเดินมาเลยครับ ไปงับที่เต้านมของช้างเขาไม่ได้ใช้งวงในการดูดนมนะครับเขาจะใช้ปากนะครับไปงับเลยปากปากของช้างนะครับไปงับที่เต้านมแต่เวลาที่เขาจะกินน้ำหรืออาบน้ำนะครับเขาจะใช้งวงในการดูดน้ำขึ้นมากินนะครับ
ครับผม ตอนนี้ นักเรียนกำลังชมช้างนะครับ
งวงช้างนะครับประโยชน์นอกจากใช้หยิบจับอาหารแล้วนะครับ อวัยวะส่วนนี้นะครับเปรียบเสมือนถ้าเป็นมนุษย์นะครับเหมือนอะไรรู้ไหม งวงช้างเหมือนอะไร เหมือนเป็นมนุษย์ ปากปากช้างมีครับโดยปกติ อวัยวะของช้างส่วนนี้เปรียบเสมือนมือรวมกันกับจมูกนะครับ มือนั่นหมายความว่าเขาใช้งวงในการหยิบจับอาหารแล้วก็ป้อนเข้าปากเวลาจะกินนะครับงวงนะครับหยิบจับอาหารป้อนเข้าปากตัวตัวผู้นะครับตัวนี้ ตัวนี้ห้าปีห้าปีนั่นหมายความว่าช้างตัวนี้นะครับไม่ได้กินนมแม่แล้วนะครับที่ควานเขาก็จะแยกออกมาฝึกให้รู้จักคำสั่งเขาก็จะรู้จักคำสั่งว่าควรจะ ทำยังไงนะครับเวลาที่เขาจะฝึกเขาก็จะ
มาใครอยากถ่ายรูปกับช้างมา
คนไหนอยากจะนั่งบนหลังช้างนะครับ จะต้องไปซื้อบัตรกับเจ้าหน้าที่ของเราขออนุญาตคุณครูก่อนนะครับ
บนสูงบนสูง บนสูง
ซื้อบัตรกับเจ้าหน้าที่คนละยี่สิบบาทนะครับจะมีเจ้าหน้าที่จำหน่ายบัตรนั่งช้างนะครับให้ขออนุญาตคุณครูก่อนนะครับ
บนสูงบนสูง อ่าบนสูงบน อ่าชอบใจไหม bye bye แล้ว bye bye แล้วบนสูงบนสูง
ให้แจ้งคุณครูนะครับว่าใครจะนั่งนะครับ
บนสูง bye bye ยกมือ bye เร็ว
ไปซื้อบัตรกับ เจ้าหน้าที่นะครับถ้าใครไม่นั่ง
bye bye หน่อยเออยกมือ bye bye bye
จะให้น้องๆไปนั่ง
ยกมือ bye กล้องเลยครับเออ bye bye เลย
ไปนั่งพักที่บ้านหลังที่สองจุดที่น้องๆนั่งทานข้าวนะครับ
หนึ่งสอง มองวิ่งทำไมเหรอ
คนไหนไม่นั่ง
หนึ่งสองมองหน้า
ให้ไปพักที่บ้านหลังที่
บน
มองหน้า
สองที่ทานข้าวนะ
สูง
หนึ่งสองมองปูดิ
ครับ ใครจะซื้อของสามารถ
มองปู
บนเลยบน
คนไหนจะเข้าห้องน้ำนะครับไปเข้าให้เรียบร้อยนะครับตอน
บน
มีคนเข้าก็จะไม่เบียดกัน
บอกให้มองมองกล้องไม่มอง
อยากจะ
เออ
เอา
เชิญจ้ะเชิญเชิญ
เอาบน
เชิญจ้ะเชิญ
บนบนบน บนเอาบนสูง อย่าหยอกคุณครูครับอย่าหยอกคุณครูเออเอา อ่า เอา เฮ้ย อ่าเอาให้รางวัลช้างด้วยก็ได้นะครับบนสูง บนบนเออเอาสูง บนดีๆบนสูงสูงว่องดีๆเรา เออเอานี่เอาเอา พอแล้วครับพอแล้วเอาเออเอาเอา
หาก่อน หาก่อน
สูง อ่ะเก็บแล้วเก็บเก็บ เก็บทุน
เปียกมันเปียก
อ่ะเก็บแล้วเก็บเออ เก็บเลย เออเก็บเก็บทุน เก็บทุน ทุน ทุนอ่ะทุนเออเอา เก็บทุน อ่า ขอบคุณครับ เอา เอาสวัสดีครับผมครับไปเร็วครับหน่อย ครับผม ครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ บารมียักษ์น้อยนะครับผม มาโชว์ อ่าน้องนักเรียนนะครับคุณครูได้ถ่ายรูปกันโนเนียครับผมวันนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด subscribe เลยครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ